If I was your girl.
สวัสดีค่ะซิงเจียยู่อีซิงนี้ฮวกชายวันนี้นะคะ จิ๋วจิ๋วใน classmetic นะคะ จะมาสอนการแต่งหน้ารับตรุษจีนเพื่อไปรับอั่งเปาแต๊ะเอียจิ๋วว่าญาติผู้ใหญ่เนี่ยต้องถูกใจมากแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าร้อยวันพันปีเขาจะไม่เห็นเราแต่งแบบนี้กันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะว่าแต่งยังไง ค่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ในช่วงนี้เนี่ยที่จิ๋วกำลังถ่ายเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบกรุงเทพนะคะ มีอากาศที่ค่อนข้างหนาว เพราะฉะนั้นนะคะจิ๋วก็จะเลือกรองพื้นที่มันค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะคะ มาใช้ในวันนี้ ตัวที่เลือกมาเนี่ยก็จะเป็นเป็น IOPE ค่ะ สอง ตัวนะคะ ที่เขาจะบอกว่าเป็น Super Moisturizer นะคะ เป็น Extra Moisturizer Foundation แล้วก็ Base ค่ะ ซึ่ง สอง อันนี้นะคะจิ๋วก็ได้มาจากเกาหลี เดี๋ยวจิ๋วจะลง base เขียวก่อนนะคะ base เขียวลงนิดหน่อย ตัดความแดงของผิวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้สิวกำลังหายมันก็ทิ้งรอยเอาไว้นิดหน่อยรอยแดง จากนั้นนะคะเราก็ลงรองพื้นกันเลย รองพื้นสีที่จิ๋วใช้เนี่ยเป็นสีสียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แบรนด์ของเกาหลีเนี่ยเขาจะมีแค่สองเบอร์เท่านั้น แล้วเราก็แต้มลงเลยค่ะ จากนั้นนะคะจิ๋วก็จะใช้ฟองน้ำนี่ฟองน้ำนะคะ เกลี่ย Beauty Blender เนี่ยแหละเกลี่ยทั่วหน้าเลย สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองผิวมันอยู่แล้ว คนหน้ามันนะคะ จริงๆสูตรนี้ไม่เหมาะนะ เพราะว่ามันจะให้ความชุ่มชื้นที่สูงมาก แต่ว่าคนที่หน้าแห้งอ่ะจิ๋วแนะนำเลยว่ารองพื้นสูตรนี้มัน work พอลงแล้วหน้ามันก็จะแบบฉ่ำๆชุ่มๆนิดนึงอ่ะอ่ะต่อมานะคะ รีบต่อกันด้วยคอนซีลเลอร์ดีกว่าเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยแบบตื่นเท่าไหร่เลยนะคะ วันนี้จิ๋วจะใช้ สอง ตัวผสมกันนะคะ นั่นก็คือตัวคอนซีลเลอร์ของ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้เบอร์สองจิ๋วจะผสมกับ Nars Creamy Concealer ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ที่จิ๋วมีเนี่ยมันจะค่อนข้างขาว แล้วก็ตัวนี้มันจะเนื้อค่อนข้างแบบแห้งนิดนึงจิ๋วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเอามาผสมกับ NARS เนี่ยน่าจะได้เนื้อที่มันค่อนข้างกึ่งกลางแล้วก็ติดทนนะคะ วันนี้เราแต่งหน้าไปขออั่งเปาไปขอแต๊ะเอียจากผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องมีใบหน้าที่สดใสรับปีใหม่นะ คนจีนเขาถือว่าวันตรุษจีนเนี่ยเป็นวันขึ้นปีใหม่ นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้เขาจะไม่ทำงานกัน เขาจะแบบว่าเป็นวันเที่ยวอะวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีเปลือกตาที่ค่อนข้างมันอย่างเงี้ยจะไม่แนะนำให้ลงรองพื้นที่ตาก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ระหว่างวันเนี่ยเปลือกตาของเพื่อนๆมันจะมีความมัน แล้วมันก็จะทำให้เหมือนกับอายแชโดว์เนี่ยมันจะเป็นเส้นขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเปลือกตามันก็หลีกเลี่ยงวิธีนี้ละกัน ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์สำหรับสิวกันเลย ซึ่งคอนซีลเลอร์ที่จิ๋วใช้นะคะ ก็จะเป็น แม็ก นะคะ Studio Finish Concealer ค่ะ เอ็น ซี สามสิบ สีนี้จะเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีผิวจิ๋วมาก อ่ะโอเคค่ะ ต่อจากนี้นะคะจิ๋วก็จะลง blush on ก่อนเลยที่เป็นแบบครีมนะคะ ซึ่งวันนี้จิ๋วใช้ของ Burberry ค่ะ เป็น Lip and Cheek Bloom นะคะ เบอร์เก้า สีมันก็จะแบบแดงๆอย่างนี้ แต่ว่าเราก็จะแต้มไปแบบแค่นิดหน่อยพอนะคะ เราก็ใช้นิ้วกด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  จากนั้นก็แต้มมาที่ cheekbone ของเราก็คือกระดูกตรงโหนกแก้มของเรานะคะ จริงๆเราก็ถือว่าวันตรุษจีนเป็นวันปีใหม่ของเราเหมือนกันนะตอนเป็นเด็กอะ่ะ ก็คือจริงๆเราจะมีเชื้อสายเวียดนามนะคะ เพราะฉะนั้นวันตรุษจีนก็เหมือนเป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนเวียดนามเหมือนกันอ่ะลง blush on แบบครีมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๋วจะมาลง blush on แบบฝุ่นกันเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ blush on แบบฝุ่นที่จิ๋วใช้เนี่ยเป็นของ Laura นะคะ นี่สี Coral Red Quad นะคะ เป็นอย่างนี้ จากนั้นค่ะเราก็ใช้แปรงปัด blush on นะคะ เอาให้มันเข้ากับขนาดของหน้าแต่ละคน เพราะว่าจริงๆอ่ะเอาพูดเลยแปรงปัดแก้มเนี่ยมันมีค่อนข้างหลายขนาดด้วยกัน คือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นพุ่มก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบขนแบบ duo fiber อะไรเงี้ย คือเอาให้มันเข้ากับขนาดหน้าของตัวเองอะค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบพุ่มเหมือนกันนี่ของ Bobbi Brown ซึ่งจิ๋วน่ะใช้นี้ละกัน ขนมันจะค่อนข้างฟูนิดนึง แล้วก็ปัดวนนะคะ จากนั้นก็ปัดลงเลยค่ะ ปัดเฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างมีโครงหน้าคล้ายๆจิ๋วนะคะ ก็คือจะมีส่วนของหน้าผากเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง แล้วก็ลงมานะคะ จะมีโหนกแล้วก็กรามที่ค่อนข้างแหลม แล้วก็เป็นแบบเล็กๆอะ่ะ รูปหน้ารูปหัวใจอย่างเงี้ย ก็สามารถใช้วิธีการปัด blush on แบบ สี่สิบห้า องศาได้ มันจะทำให้ตรงเนี้ยของเราอะดูเล็กลง ซึ่งการลง blush on แบบครีมก่อน แล้วก็ค่อยลง blush on แบบฝุ่นเนี่ย มันจะทำให้มันติดทนมากยิ่งขึ้น เวลาเราเดินสายไปหาญาติผู้ใหญ่แต่ละบ้านแต่ละบ้านอย่างเงี้ยอาจจะใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ย มันจะติดทนนานนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเติมหน้า เราจะได้เอาเวลาส่วนนั้นเนี่ยไปขออั่งเปา <laughs> โยงมาเข้าเรื่องขออั่งเปาได้ไงเนี่ย อ่ะ ต่อไปนะคะจิ๋วก็จะลงแป้งฝุ่นกันเลยค่ะ ซึ่งแป้งฝุ่นวันนี้ที่ใช้ก็จะเป็นของ Impress ซึ่งตัวนี้เป็น translucent นะคะ แป้งฝุ่นเขาเนื้อดีมากอะ Impress อะ แล้วก็ลงทับไปเลย คราวนี้เราก็ไม่ต้องปัดแก้มกันแล้ว จากนั้นนะคะก็ใช้แปรงอันใหญ่นะคะสำหรับปัดแป้งเนี่ยปัดแป้งส่วนเกินออก ถ้าเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะลงแป้งฝุ่นหนาเกินไป อ่า เสร็จแล้วนะคะจิ๋วว่าเรามาเขียนคิ้วกันดีกว่า คิ้วจะทำให้เราเป็นคนมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ คนจีนเนี่ยเขาจะถือเรื่องโง่เฮงเป็นหลักถูกไหมผู้หญิงเนี่ยถ้าเขียนคิ้วเนี่ยต้องเขียนคิ้วให้มันมีความบาง แล้วก็ให้มันมีให้หางคิ้วมันไม่ตกนะคะ เพราะว่าการที่หางคิ้วตกหรือว่าหางตาตกเนี่ยคือเขาจะบอกว่าเหมือนกับเป็นคนที่ดูอมทุกข์ที่ดูแบบไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นคนที่แบบมีหางคิ้วชี้ขึ้นอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าโง่เฮงดี หรือว่าหางตาชี้ขึ้นเงี้ยเขาจะบอกว่าโง่เฮงดีกว่านะคะ ส่วนทางกันกับเกาหลีเลย เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะเขียนคิ้วกันแบบบางละกัน ตัวที่จิ๋วใช้วันนี้นะคะ ก็เป็นของ Merrezca ค่ะ ดินสอเขียนคิ้ว Deep Brow สีเข้มหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะปัดด้วยความที่เขียนคิ้วแบบค่อนข้างบาง เราก็ต้องใช้ดินสอเขียนคิ้วที่มันแบบเส้นบางนิดนึง พอได้หางคิ้วแล้วนะคะ เราก็ใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นเนี่ยเติมเลย วันนี้ก็ใช้ของ Heavy Rotation ค่ะ เราใช้พู่กันที่เขาให้มานะคะ เป็นด้านหัวตัดเนี่ย สีตรงกลางกับสีที่อ่อนที่สุดนะคะ ผสมกัน แล้วก็ลาก <laughs> จีนจีน จีนปะพอเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปัดคิ้วกันเลยค่ะ ด้วยมาสคาร่าคิ้วนะคะ Heavy Rotation ศูนย์สี่ ด้วยความที่จิ๋วผมดำเนี่ย ก็เลยจะใช้สีนี้ค่อนข้างบ่อย อันนี้ก็ปัดตามรูปคิ้วธรรมดาได้เลยนะคะ ไม่ต้องแบบให้มันตั้งอะไรมาก เพราะเราต้องการคิ้วที่ค่อนข้างบาง จากนั้นนะคะเรามาลงอายแชโดว์กันดีกว่า วันนี้เนี่ยต้องทาปากสีแดงอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอายแชโดว์จิ๋วก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้สีแบบธรรมชาตินะคะ ก็เลยเลือก palette นี้มาค่ะ ของ Tom Ford นะคะ เป็นเบอร์สามนะคะ Coco Mirage สีมันก็จะเป็นแบบประมาณประมาณเนี้ยน้ำตาล matte อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ จากนั้นค่ะก็เลือกพู่กันขึ้นมาเลยสำหรับคัดเบ้าตานะคะ เราก็จะใช้พู่กันแบบหัวฟุ้งๆหน่อย จิ๋วก็จะแตะสีน้ำตาลกลางลงไปเลย จากนั้นค่ะ เราก็หลับตา แล้วก็วนเข้าไปที่เบ้าตานะคะ ให้ทำแปรงลักษณะวนๆอย่างนี้ อย่างนี้เราก็จะได้เบ้าตาอ่อนๆ อ่ะเราได้เบ้าตาแล้วนะคะ เราก็ใช้แปรงที่มันสะอาดเนี่ย เกลี่ยขอบให้มันนวล วันนี้เราจะไม่แต่งตาเยอะ วันนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> แล้วก็จะใช้แปรงที่มันค่อนข้างเล็กลงมาหน่อยนะคะ นี่จะเหมือนออของ Bobbi Brown ที่จิวเคยใช้นะคะ แต่ว่านี่เป็น Zoeva เบอร์ สองสามเจ็ด ค่ะ เราก็จะแตะสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นมานะคะ เป็น matte เหมือนเดิม แต่เข้มกว่าเมื่อกี้ แตะลงไป วาดลงไปที่หางตา ถ้ายิ่งชิดโคนขนตาได้ยิ่งดีนะคะ จากนั้นค่ะลงที่หางตาด้านล่างด้วยนะคะ ขอบขนตาล่างลงไปเลย บริเวณหัวตาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลงอ่อนๆหน่อยไม่ต้องเข้มมาก เนี่ยอายแชโดว์เสร็จแล้ว <laughs> คือแต่งน้อยมากจริงๆนะคะอายแชโดว์วันนี้ แล้วก็ต่อมาค่ะ เราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันเลย ซึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวจิ๋วจะใช้ In Eyeliner ของ Marc Jacobs ก่อนนะคะ หมุนแบบมีสติ ก็นี่ ลงด้านล่างด้วยนะคะนิดหน่อย
Harder. Didn't I leave you there? Was it too much to ask you?
จากนั้นก็ใช้พู่กันอันเล็กๆเมื่อกี้ที่เราลงอายแชโดว์ด้านล่างอะเกลี่ย จากนั้นค่ะเราจะใช้อายไลเนอร์แบบพู่กันนะคะ วาดหางตาให้มันชี้ขึ้น ใครที่มีหางตาที่ตกนะคะ ก็หลอกๆหางตาตัวเองด้วยเนาะอาจจะแบบไม่ต้องเขียนอายไลเนอร์จนตกลงมา แต่ว่าเราเขียนตวัดขึ้นก่อนที่จะถึงหางตาของเรานะคะ อันนี้จุก็จะกะระยะก่อนว่าเราจะเอาหางตาชี้ขึ้นเท่าไหร่ ลากเส้นลงมานะคะ เห็นจุดไหม จุดอยู่ตรงนี้
That I am ready to go. Heartbeat, my heartbeat. I wanted you know whenever you are around. Can't speak, I can't speak.
จากนั้นก็เติมเส้นค่ะ
You know that I am ready to go. Heartbeat, my heartbeat.
หมวย อีกข้างหนึ่งนะคะทำเหมือนกันเลย ต่อมานะคะจุดก็จะ shading ด้วย Contour Book ค่ะ สีเดิมเลย คือใช้จนฮิตแพนแล้วอะ คนจีนเขาจะถือว่าหน้าผากโหนกๆเนี่ยมันเป็นโง่เฮงที่ดีนะคะ แต่ว่าบางทีมันมีเยอะไปอ่ะมันไม่เซลล์นึกออกไหมแล้วก็ต้อง shading นิดนึง จากนั้นค่ะเราก็ shading จมูกเลยนะคะ เพื่อให้มันมีสันเป็นคมขึ้นมา ก็ใช้สีเดิมนะคะกับพู่กัน ส่วนโง่เฮงของจมูกนะคะ คนจีนเนี่ยเขาจะถือว่าถ้ามีจมูกแบบเป็นสิงโตผู้ชายนะ เฉพาะผู้ชาย เขาจะถือว่าคนนั้นเนี่ยเป็นแบบผู้มีความสำเร็จ มีการงานที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสำหรับผู้หญิงเนี่ย ถ้าหน้าตรงเนี่ยแล้วมองเข้ามาเนี่ย ถ้าไม่เห็นรูจมูกอะถือว่าดี เป็นคนเก็บเงินเก่ง แต่ว่าถ้ามองเข้ามาข้างหน้าแล้วแบบเห็นรูจมูกอย่างเงี้ย คือเขาจะบอกว่าเป็นคนเก็บเงินไม่เก่ง มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด ไปรู้มาจากไหน แล้วก็ shading ตรงหัวตาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้ดูหน้าคมดูหน้าเฉี่ยวมากขึ้น วันนี้นะคะจิ๋วก็ shading แบบไม่ปังมาก ไม่ได้แบบให้มันเห็นแบบโหพุ่งออกมามากนะคะ จะเน้นความเป็นธรรมชาติ <laughs> อ่ะต่อมาค่ะ เราลงไฮไลท์กันหน่อยดีกว่านะคะ เพื่อความ glow ของหน้า ซึ่งอันนี้เป็นอันที่จิ๋วเคยใช้ไปแล้วก็หมดไปแล้วอันนึง อันนี้คือเขาผลิตล็อตใหม่ออกมานะคะ เพราะว่าตอนแรกอะมันเป็น limited ก็ใช้หมดแล้วก็รู้สึกเสียดายมากไม่น่าใช้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อมาใหม่ เขาผลิตมาใหม่ก็เลยซื้อมาใหม่นะคะ นี่เป็นของ Charlotte Tilbury นะคะ เป็น Skin Highlighter นะคะ เป็น Bar of Gold แบบนี้ เป็นสีแบบทองทองทอง แล้วก็ใช้แปรงอันแบบเป็นพุ่มอย่างนี้ เล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ลงไปที่โหนกแก้มนะคะ เห็นไหม โอ้โห ปังมาก เห็นเลยว่าทอง
Some way, someday I'll be leaving. I'll walk away and leave you with nothing. I gave away my love and its reasons. You cut me down, but I'm strong and I'm still holding on.
ลงใต้ท้องคิ้วด้วยนะคะ
lose it all, lose it
เดี๋ยวเราจะดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาแบบปังนะคะ โดยที่แบบเราไม่พึ่งขนตาปลอมเลย อ่ะเดี๋ยวดัดขนตาก่อนนะ ดัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยจิ๋วก็จะปัดขนตาหนึ่งรอบ แล้วก็ปัดด้วยไฟเบอร์อีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็ปัดขนตาทับอีกหนึ่งรอบนะคะ จะได้ขนตาที่แบบยาวแล้วก็พุ่งแล้วก็งอนมากเลยนะคะ ตัวที่จิ๋วใช้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นของ หนึ่งศูนย์สองแปด นะคะ Miracle Extension ค่ะ ตัวสีขาวเนี้ยก็จะเป็นมาสคาร่านะคะ ส่วนตัวสีดำเนี่ยเป็นไฟเบอร์ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะเอามาสคาร่าเนี่ยปัดก่อน จากนั้นค่ะเราก็ใช้ตัวไฟเบอร์นะคะ รีบปัดทับเลยเพราะว่าตอนนี้มาสคาร่ากำลังเหนียว ตัวไฟเบอร์ของเขาเนี่ยก็จะช่วยต่อให้ขนตาเราเนี่ยยาวขึ้น จากนั้นนะคะเราก็ปัดมาสคาร่าอีกรอบ มาสคาร่าเด้งมากปังเวอร์ ค่ะหลังจากปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วนะคะ จะปัดด้านล่างไปแล้วด้วย เราก็จะมาต่อด้วยการทาลิปสติกดีกว่านะคะ วันตรุษจีนเนี่ยยังไงก็ต้องแบบถือสีมงคลเป็นสีแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะคะ ลิปสติกที่จิ๋วเลือกในวันนี้เนี่ยก็เป็นสีแดงของโน้ตนะคะ เบอร์ สามศูนย์หก Kiss Blossom นะคะ Note Cosmetic เป็นสีแบบสี matte สีแดง วันนี้เราจะใช้แปรงทาลิปกันดีกว่า เราจะเขียนขอบปากกันก่อนนะคะ ได้ขอบปากแล้วก็ทาจากแท่งเลยค่ะ ทาปากเสร็จแล้วก็จะดูแบบหงเนื้อมังกรอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะคะ จีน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 นะคะ เป็นหมวยแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวจิ๋วไปทำผมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าลุคทั้งหมดนั้นพอจะเป็นหมวยในวันตรุษจีนแล้วไปขออั่งเปาได้หรือเปล่าค่ะ เอาเป็นว่าใครที่อยากแต่งหน้าแบบลุคจีนๆอย่างนี้นะคะ หรือว่าแต่งลุคหมวยๆอย่างนี้เนี่ยเพื่อเอาไปรับอั่งเปารับแตะเอียจากญาติผู้ใหญ่จากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าอากงอาเจกอาม่าอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถแต่งได้เลยจิ๋วว่านะร้อยวันพันปีเราไม่เคยแต่งแบบนี้ แต่งไปญาติผู้ใหญ่ถูกใจแน่นอนอุ้ยมีหวังนะคะ ได้ซองอั่งเปาแบบปึ้งใหญ่แน่นอนเลย ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากให้จิ๋วนำเสนอลุคอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ข้างใต้คลิปนี้เลยค่ะ หรือว่าจะไปพูดคุยกับจิ๋วในแฟนเพจก็ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะอย่าลืมกด subscribe เราด้วยนะคะนี่เลย ggtk Cat Station ค่ะ และถ้าคลิปนี้ถูกใจนะคะ ฝากเพื่อนๆแชร์กันด้วยนะสำหรับสัปดาห์หน้าค่ะจิ๋วจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกต้องติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
Sugar.